หนึ่ง หนึ่ง สอง สาธุ
นั่นแหละวางตรงนั้นเลยลงพื้น
หนึ่ง สองสาม สาธุ
ได้บุญอิ่มอกอิ่มใจนะจ๊ะทุกคนเลย สา
หนึ่ง สาธุ
อิ่มอกอิ่มใจทุกคนเลย
พี่ถ้างั้นพี่ถือวิดีโอก่อนเลย
ขอบคุณค่ะพี่แขก สาธุ
มาเขายาว พี่เดี๋ยวเราทำให้เดี๋ยวเราที่หลัง จะมีต้นพิธี
สาธุ
ขึ้นสวรรค์ก่อนแล้ว สา
สาธุ น้องเล็กกับน้องดาว
หนึ่ง สองสาม
สาธุ
สา
มาตัวเองถวายยังมาถ่ายให้ อ่ะของใครมั่ง เสร็จยัง
ยัง
ของใหญ่
มีอีกสองคน
ของน้องใหญ่นะคะ
เอาไว้คนหน่อย
เอาเลยแล้วเดี๋ยวฉัน สาธุ
สา
อานพดล เอามาอีกชุดหนึ่ง ตักยกมาชุดหนึ่ง ฉันยังไม่ได้ถวาย สาธุ
ไม่หันหน้าหากล้องเลย
ค่ะ ค่ะ
เอาใหม่อีกไหม
สาธุ
มุมนี้มีคนไทยเขา
<laughs>